สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู hitachi zx 200-1 โอ้ เล่นโคลนพี่น้อง เล่นโคลน ช่วงวันหยุดสงกรานต์ ดูเลนครับนะ ดูว่าโคลนนี่ค่อนข้างจะเหมือนดินสอพองเลย เร็วไม่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระจาย เนี่ย เป็นคลองเก่าครับนะ แต่ว่าน้ำแห้ง เอาโคลนตักขึ้นไปครับ ขุดหลุมแล้วก็ตัก ได้ปลานิลปลาช่อนไปหลายตัวอยู่ครับ อ๋อ hitachi zx 200-1 เครื่องเดิมปั๊มเดิม 6BG 1T ครับ หรือว่า Isuzu 6 สูบเทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ พลังมาก็ตีไปเลยครับ 150 โอ้ ทำไมน้ำมันจะดำๆนะน้องโคลนนี่ เลน นี่ครับ ลากยาวมาจากนู่นเลย มันตื้นครับ ตื้นก็เอาให้ลึกๆหน่อย ปั๊มฮิตาชิ เอ๊ะ ตัวนี้เป็นโรลเลอร์ โรลเลอร์หมดเลยครับนะ ก็น่าจะผลิตที่ หรือว่าประกอบอินโดนีเซียพี่น้อง มันมี Japan ด้วยเด้ เครื่องยนต์ไม่มีควันครับนะ โอ้ ชั่วโมงบินนี่สุดๆ พี่น้อง 25,000 ชั่วโมงครับคันนี้ เอาได้ปลา ปลา ปลาแล้ว เจอปลาแล้วครับ เจอปลาก็เสร็จแล้วงานนี้ <laughs> หาปลาไปด้วย โอ้ อ่ะ กดลงไปครับ โอ้โห ค่อยๆตักไป ปุงกีไม่ใหญ่ครับ 0.80 ลูกบาศก์เมตร สีออกสีส้ม <laughs> ไม่ ก็ตักไปเรื่อยๆครับถ้าเร็วมันก็จะกระจายจะตกหล่นได้ครับ น้ำหนักก็ตีไปเลย20 ตันครับ ใบแท็ก80 เซน roller 7 ตัว แล้วก็ข้างบนอีก2 ตัวครับ ไอฮิตาชิส่วนใหญ่จะใช้ roller ครับไม่มี carrier กับสมิธโมนะครับ ที่ประกอบหรือว่าโรงงานอยู่ที่อินโดนีเซียก็จะ คือจะใช้ roller เป็นหลักนะครับ carrier นี่จะน้อย นะครับแล้วก็มีบางรุ่นใช้ carrier ขีดหนึ่งอ่ะ ค่อยๆเล่นแรงเดี๋ยวกระจาย ฝาปิดเครื่องก็เปิดออกเลย 25,000 ชั่วโมงถือว่าเยอะครับนะ ค่อนข้างเยอะทีเดียวสำหรับ คันนี้ โอ้ช่วงล่าง โอเคครับนะเฟรมไม่มีผุ ค่อยเป็นค่อยไปครับ มีไหลน้องมีไหล มันกับทรงอยู่นู่น ไล่มาจากนู่นเลย นี่ครับตรงนี้ก็เหลือไม่กี่เม็ดนี่ครับ องกี5ฟัน ปัจจุบันก็เป็น 6G นะครับนะ 6G 5G 6G ฮิตาชิไม่ใช่ฮิตาชัย ก็ ยุคแรกๆของเขาก็เป็น UH นะ ตระกูล UH แล้วก็ EX ครับ EX มา ZX เว้ย ลงไปนี่ขึ้นไม่ได้พี่น้อง เป็นโคลนดำๆอ่ะเจอปลาป่ะ เจอปลาแกก็ตักให้ครับ น่าจะเจอปลาช่อนปลาไหล เลนเยอะครับเลนเยอะ นี่ ไหลมาเรื่อย กดลงไป เครื่องยนต์ Isuzu 6BG1 ก็ วัดรอบดี 2,100 ครับนะ 2,100 รอบต่อนาที แต่ว่าปัจจุบันนี่ ไม่ว่าจะเป็น 5G 6G ก็จะ แรงมาเยอะครับนะ ไปถึง 157 ตัวนี้ 150 147 นะ บางเล่มก็เขียน 147 โอ้ดูเครื่องยนต์เขาเนี่ย อ๋อกดลงไป ถือว่าคุณตาซามูไรก็ได้เนี่ย เพราะว่าอายุเยอะอายุนี่ ฮิตาชินี่10 กว่าปีครับ อาจจะ10-1 -3 -5 -6 อาจจะอยู่ประมาณสัก13-14 ปีคันนี้ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ โอ้โห นี่ยังกับลาวาเลยครับเนี่ย อ๋อ คือ ปฏิโทกระจายมาเลยเป็นเรื่องครับ ก็นิยมรถเก่านิยมเปิดฝาปิดเครื่องออกนะครับ เพราะว่าไม่ร้อน โอ้ มีปลาดุกน้องเจอปลาดุกตัวหนึ่งครับ ปลาดุกหรือว่าปลาไหล เรื่อยๆครับ เปิดให้ไหล เมื่อกี้ก็มีหลวมบ้างครับไม่เป็นไร ยังได้ครับยังได้ 25,000 ชั่วโมงนี่ปกตินี่รถขุดจะอยู่ ประมาณปีละ 2,000 ครับ 2,000 ชั่วโมงเต็มที่อันนี้ น่าจะ 25,000 ก็ ถ้า 20,000 ก็ประมาณ10 ปี12ประมาณ12เนาะ12 ปีครึ่งครับนะ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 ตักไปครับเรื่อยๆ โอ้ ถ้าใช้เครื่องดูดนี่เร็วไหมเนี่ย นี่ตักโคลนหรือวิดโคลนเนี่ย <laughs> ไหลไหล อ๋อ โอ้ แกเห็นปลาเปล่า โอ้ รู้สึกว่าฟันจะหลวมเลยนะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 hitachi ZX 200-1 6 BG 6 สูบ เทอร์โบไดเรก ระบายความร้อนด้วยน้ำ 150 กำลังม้า วัดรอบเครื่อง 2,100 รอบต่อนาที ขุดลอกโคลนนะ ลอกโคลนออกจากคลองนะพี่น้องเนี่ย ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ